สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER และคลิปนี้เราจะขอนำหนังสั้นสยองขวัญ สาม เรื่องที่เราเคยสปอยไว้ อย่าง Other Side of the Box The Amour และ Don't Look Away มารวมเป็นคลิปเดียว เผื่อใครที่อาจจะยังไม่เคยได้ดูมาก่อน ได้มาดูกันแบบมาราธอนเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมช่วยกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ENJOY SPOILER ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยกับ Other Side of the Box เบนและเลเชล คู่รักคู่หนึ่งที่กำลังทำอาหารเพื่อเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสด้วยกัน ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังสวีทกันอยู่นั้น พวกเขาก็ได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูบ้าน เบนก็เลยเดินไปดูว่ามีใครมาหาพวกเขา ซึ่งคนคนนั้นก็คือชอน เพื่อนเก่าของเบนที่ไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว ซึ่งชอนก็ได้มาหาเขาพร้อมกับกล่องของขวัญ เบนได้บอกกับเลเชลว่าชอนเพื่อนเก่าของเขามาหา แต่ด้วยความที่เลเชลไม่ค่อยชอบชอนสักเท่าไหร่ เธอก็เลยบอกกับเบนว่าเธอไม่อยากจะออกไปเจอกับชอน ซึ่งเบนก็เข้าใจและไม่ได้ว่าอะไร แล้วเบนก็ได้ไปเปิดประตูบ้าน เขาพูดคุยทักทายกับชอน และเชิญให้ชอนเข้ามาในบ้าน ชอนได้บอกกับเบนว่าเขาได้ที่อยู่ของเบนมาจากแม่ของเบน แล้วชอนก็ได้ถามว่าเลเชลแฟนของเบนนั้นอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เบนก็โกหกไปว่าเลเชลไม่อยู่ และบอกว่าเลเชลไปหาพ่อแม่ของเธอ ชอนก็ได้บอกว่าเขาแค่อยากจะเอาของขวัญมาให้ ซึ่งเบนก็ได้ขอบคุณ และจะให้ชอนนั่งลงก่อน เพื่อที่เขาจะได้เอาน้ำมาให้ แต่ชอนก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่เขาอยากจะขอให้เบนช่วยเปิดกล่องของขวัญเดี๋ยวนี้เลย ซึ่งเบนก็ประหลาดใจเล็กน้อย แต่เขาก็ยอมทำตามคำขอของชอน ซึ่งที่กล่องของขวัญก็มีการ์ดอยู่หนึ่งใบ แต่เมื่อเบนจะเอาการ์ดมาอ่าน ชอนก็บอกให้เขาเปิดดูของในกล่องก่อน แล้วค่อยมาอ่านการ์ดทีหลัง เพราะเขาได้เขียนคำอธิบายเกี่ยวกับของขวัญชิ้นนี้ไว้ เบนก็เลยทำการแกะของขวัญของชอนเปิดดู แต่เมื่อเขาเปิดกล่องออกมา เขากลับไม่เจออะไรในกล่องเลย ในกล่องนั้นมีแต่ความมืด เมื่อชอนเห็นดังนั้น เขาก็รีบเดินออกไปจากที่บ้านทันที เบนที่กำลังงงๆอยู่ก็ถามว่าชอนจะไปไหน ชอนก็เอาแต่พูดว่าเขาขอโทษและเขาต้องไปแล้ว แล้วชอนก็รีบวิ่งหนีไป ทิ้งให้เบนยืนงงอยู่กับของขวัญที่ชอนให้ไว้ เมื่อชอนไปแล้ว เลเชลก็ได้มาถามเบนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วชอนให้อะไรมา เบนก็บอกว่าชอนกลับไปแล้ว แล้วเบนก็เดินมาเอาไฟฉาย เพื่อจะเอาไปส่องดูว่าในกล่องมีอะไร แต่เมื่อเขาเปิดไฟและส่องไปที่ข้างในกล่อง เขาก็ยังไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและความว่างเปล่า นั่นก็ยิ่งทำให้เขาสงสัยเกี่ยวกับกล่องใบนี้มากขึ้น เลเชลก็งงว่าเบนกำลังทำอะไรอยู่กันแน่ แล้วเบนก็ไปเอาดินสอมาหนึ่งแท่ง และจะลองทิ้งมันลงไปในกล่อง เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่กลายเป็นว่าเมื่อเขาทิ้งดินสอลงไปในกล่องแล้ว มันกลับหายไปในทันที นั่นก็เลยทำให้เลเชลเริ่มสนใจในกล่องกล่องนี้มากขึ้น แล้วเบนก็จะลองเอามือแหย่เข้าไปในกล่อง แต่เลเชลก็ได้ห้ามไว้ และถามว่าชอนได้อธิบายอะไรเกี่ยวกับของชิ้นนี้ไหม เบนก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามันมีการ์ดหนึ่งใบที่ชอนได้ให้ไว้ เลเชลก็ได้ไปเอาการ์ดมาเปิดอ่าน ซึ่งข้อความในการ์ดชอนได้เขียนไว้ว่า เขาขอโทษสำหรับเรื่องในอดีต และขอโทษสำหรับของขวัญชิ้นนี้ที่เขาเอามาให้ แต่เขาจำเป็นต้องให้มันกับใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ากล่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง แต่เขารู้ว่าถ้าเบนจ้องมัน มันจะไม่ขยับ และไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ห้ามละสายตาจากมันเป็นอันขาด แล้วในตอนนั้นเอง ดินสอที่เบนทิ้งลงไปในกล่อง ก็กลิ้งมาอยู่ที่เท้าของเขา เมื่อเบนหยิบมันขึ้นมา เขาก็สังเกตเห็นว่ามีคนอยู่ในกล่อง และมันก็กำลังจ้องมองมาที่เขา เบนก็สะดุ้งตกใจ และมายืนมองหน้ากันกับเลเชล ว่านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ซึ่งมันก็ยังคงจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เบนพยายามที่จะสื่อสารกับมัน แต่มันก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เบนเลยจะเดินไปหยิบโทรศัพท์เพื่อโทรหาชอน ซึ่งมันก็มองตามเขาตลอดเวลา เบนโทรไปหาชอน แต่ก็ไม่มีใครรับสาย เลเชลก็เลยถามว่าทำไมมันต้องมองเบนด้วย เบนก็บอกว่าเขาไม่รู้ แล้วเลเชลก็ถามอีกว่ามันต้องการอะไร เบนก็ได้แต่บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกัน แล้วเลเชลก็บอกให้เบนโทรหาชอนอีกครั้ง เมื่อเบนโทรไป ชอนก็ไม่รับสายอยู่ดี แต่แล้วก็มีเสียงของเลเชลพูดขึ้นมาว่า มันต้องการอะไร เบนก็ตอบกลับพร้อมกับขึ้นเสียงใส่เลเชลว่าเขาก็ไม่รู้ แต่จริงๆแล้วเลเชลไม่ได้เป็นคนพูด แต่เป็นไอตัวในกล่องนั้นต่างหาก ที่สามารถเลียนแบบเสียงและพูดตามเลเชลได้ เบนก็เลยพูดขึ้นมาว่า พวกเขาต้องออกไปจากที่นี่ แล้วเขาก็ไปเอากุญแจรถและกำลังจะออกไปจากที่บ้าน แต่เลเชลก็ไม่ยอมตามเบนไป และพูดขึ้นมาว่า พวกเขาไม่ควรจะละสายตาจากมัน แล้วเบนก็เลยถามขึ้นมา ว่าถ้าพวกเขาไม่มองมัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้น พวกเขาก็เลยหันหน้ามามองกันสักพักหนึ่ง แล้วเมื่อเขาหันมามองมันอีกครั้ง มันกลับเอามือขึ้นมาเกาะที่ขอบกล่อง และทำท่าเหมือนว่ามันกำลังจะปีนขึ้นมา เลเชลก็เลยถามมันว่ามันต้องการอะไร มันก็เลยใช้เสียงของชอน พูดว่าอย่าให้เบนออกจากบ้าน เบนก็บอกกับเลเชลว่ามันจะไม่ขยับตราบใดที่มีคนมองมันอยู่ และชอนก็ต้องเป็นคนตอบคำถามว่านี่มันคือเรื่องอะไรกัน แล้วเบนก็ไปเอาเก้าอี้มาวางไว้หน้ากล่อง และบอกกับเลเชลว่าเราคนหนึ่งต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูมัน เลเชลก็บอกกับเบนว่าอย่าทิ้งเธอไว้ที่นี่ แต่เบนก็บอกว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นถ้ามีคนมองมันอยู่ แล้วเบนก็ไปเอามีดเพื่อเอามาให้เลเชลป้องกันตัว แต่เมื่อเขากลับมาหาเลเชล เลเชลก็นั่งจ้องมันอยู่อย่างเงียบๆ เบนก็มาหาเธอ และบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบกลับมา แล้วเขาก็เอามีดให้เลเชล และเดินออกจากบ้านไป ในระหว่างที่เบนขับรถไปหาชอน เขาก็โทรหาชอนไปด้วย แต่ชอนก็ยังไม่รับสายอยู่ดี เบนก็เลยฝากข้อความไว้ว่า เขาอยากจะรู้ว่านี่มันคือเรื่องอะไร ไอตัวนั้นมันพูดว่า พูดยังไม่ทันจบ ชอนก็รับโทรศัพท์ และถามเบนว่า มันพูดว่าอะไร เบนก็บอกว่ามันใช้เสียงของชอน พูดว่าอย่าให้เบนออกไปจากบ้าน ชอนก็บอกว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่ามันพูดได้ เบนก็เลยถามว่าเอากล่องนี้มาให้เขาทำไม พร้อมบอกว่าเขากำลังขับรถไปหา ชอนก็โมโหมาก และบอกว่าไม่ได้ ห้ามละสายตาจากมันเด็ดขาด เบนก็บอกว่าเขารู้และเขาให้เลเชลดูอยู่ ชอนก็ยิ่งโมโหและบอกว่าไม่ได้ ต้องเป็นเบนคนเดียวเท่านั้น เพราะเขาให้มันกับเบน เบนต้องเป็นคนดูมันเอง เมื่อเบนได้ยินดังนั้น เขาก็ช็อกไปเลย แล้วชอนก็บอกกับเบนว่าห้ามกลับไปที่บ้านเด็ดขาด แต่เบนก็ตัดสายเขาทิ้ง แล้วรีบขับรถกลับไปหาเลเชล เมื่อเบนกลับมาถึงที่บ้าน ไฟในบ้านก็มืดสนิท สวิตช์ไฟก็พังและเปิดไม่ได้ เบนก็เลยใช้ไฟฉาย ที่เคยเอามาส่องดูกล่องก่อนหน้านี้ มาเป็นแสงนำทาง แต่แล้วเขาก็พบว่ากล่องได้หายไปแล้ว และเก้าอี้ที่เขาให้เลเชลนั่งก่อนหน้านี้ก็คว่ำอยู่ และมีมีดตกอยู่ข้างๆ และยังมีน้ำนองอยู่ตามทางเดิน แล้วเบนก็ได้มาปิดน้ำที่เปิดทิ้งไว้ในห้องครัว ทันใดนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ห้องใต้ดิน เขาก็เลยไปเปิดดูและเรียกเลเชล ซึ่งก็มีเสียงเลเชลขานรับตอบกลับมา แต่เมื่อเบนถามว่ากล่องหายไปไหน มันกลับไม่มีเสียงตอบกลับใดๆ เบนก็เลยเดินลงไปดูข้างล่าง และเขาก็เจอว่ายังมีไฟดวงหนึ่งที่ยังสามารถเปิดได้ เขาก็เลยเปิดมัน แล้วเบนก็ได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำ เขาก็เลยเดินไปดู เมื่อเขากำลังจะเปิดม่านในห้องน้ำ ก็มีเสียงก๊อกน้ำถูกปิดในทันที เบนก็เลยไฟฉายส่องไป ทำให้เขาได้เจอกับตัวที่อยู่ในกล่อง มายืนจ้องเขาอยู่ เขาก็เลยมองมันเพื่อไม่ให้มันขยับไปไหนได้ และเขาก็เอาแต่พูดว่า ฉันมองแกอยู่ แต่แล้วก็มีเสียงดังมาจากข้างบน เบนก็ตกใจและหันไปมอง เมื่อเขาหันกลับมา มันก็หายไปแล้ว เบนพยายามจะหาตัวมัน แต่ทันใดนั้นเอง มันก็เอามือเอื้อมมาจับเขา เบนก็เลยทำไฟฉายตกและวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เขามายืนตั้งหลักตรงบันไดห้องใต้ดิน แต่เมื่อเขามองไปที่บันได เขาก็เห็นว่ามีพวกมันหลายตัวมายืนอยู่ตรงทางออก แล้วเบนก็ได้ยินเสียงตัวในห้องน้ำ มันค่อยๆขยับ เขาก็เลยหันไปดู แต่เมื่อเบนละสายตาจากพวกตรงบันได มันก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เขา เมื่อเบนหันกลับไปดูตัวในห้องน้ำ ไอ้ตัวนั้นมันก็โผล่มาให้เขาเห็นครึ่งตัว หันกลับมาที่บันไดอีกที ไอ้ตัวที่บันไดก็ใกล้เข้ามาอีก ในตอนนี้ก็ไม่มีทางเลยที่เบนจะมองสองทางได้พร้อมกัน เพื่อหยุดการเคลื่อนไหวของพวกมัน แล้วตัวที่อยู่ในห้องน้ำก็เอามือเอื้อมไปจะปิดไฟ เพื่อให้เบนมองไม่เห็นอะไรเลย และมันก็กำลังรอเวลาที่เบนจะละสายตาจากมัน แล้วเบนก็ได้ยินเสียงว่าตัวที่อยู่ตรงบันไดค่อยๆขยับเข้ามาใกล้เขาเรื่อยๆ เมื่อเขาหันไปดูไฟก็ถูกปิดลงทันที The Armour ณ สถานที่แห่งหนึ่ง ได้มีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง มาจอดอยู่แถวข้างถนน ชายซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะคันนั้น ได้ไปเปิดท้ายรถและนำเอาของต่างๆมาทิ้ง ตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆ อย่างขวดกระป๋อง ตะกร้าใส่ของ ไปจนถึงถังขยะและชั้นวางของ เขาได้โยนทุกอย่างทิ้งไปอย่างไม่สนใจใยดี แต่เมื่อมาถึงของชิ้นสุดท้าย มันคือตู้ไม้ตู้หนึ่ง ชายคนนี้ก็จับมันและมองดูมันอยู่สักพัก ซึ่งร่างกายของเขาก็มีบาดแผลเล็กๆอยู่ตามตัว เขาได้ลากตู้ไม้อันนี้ลงจากท้ายรถ นำมันไปวางทิ้งไว้ และขับรถจากไป ตัดภาพมาที่หญิงสาวที่มีชื่อว่าเอมมา เอมมาได้มาทำสัญญาเช่าห้องพักในเมืองลอสแอนเจลิส เพื่อที่จะมาทำตามความฝันเป็นนักแสดงในฮอลลีวูดอย่างที่เธอต้องการ เมื่อเอมมาขึ้นมาดูห้องพักของเธอ เธอก็ได้เห็นว่าห้องพักของเธอไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมายนัก เอมมาจึงได้โทรไปหาแม่ของเธอ และบอกว่าตัวเธอได้มาทำเรื่องเช่าห้องพักในลอสแองเจลิสแล้ว แต่ในห้องไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลย เธอจึงอยากจะขอยืมเงินแม่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าห้อง ซึ่งแม่ของเอมมาก็ได้ให้เงินกับเอมมาไว้ แล้วเอมมาก็ไป search หาร้านขายเฟอร์นิเจอร์ราคาถูก ในวันต่อมา เอมมาก็ได้ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แค่สำหรับใช้ชีวิตประจำวัน แต่ในระหว่างที่เอมมากำลังเดินกลับบ้านนั้น เธอก็ผ่านไปเจอตู้ไม้ตู้หนึ่งที่มีคนมาทิ้งเอาไว้ ซึ่งตู้ตู้นั้นก็มีสภาพเก่าและมีสกอตเทปติดไว้เต็มไปหมด โดยความที่เอมม่าไม่ค่อยมีเงินมากนัก และก็ยังขาดเฟอร์นิเจอร์อีกหลายชิ้น เอมม่าจึงคิดว่าเธอจะเอาตู้นั้นกลับไปกับเธอด้วย เอมม่าขนตู้ไม้ขึ้นมาที่ห้องนอนของเธอ และเธอก็ได้ทำการลอกสกอตเทปที่แปะอยู่รอบตู้ออก และเอมม่าก็เปิดดูว่าตู้เสื้อผ้าอันนี้ยังใช้การได้อยู่ไหม แต่ยิ่งเอมม่าจ้องดูมันนานเท่าไหร่ เธอก็รู้สึกเหมือนกับว่าเธอถูกมันสะกดไว้ และเอมม่าก็ปิดตู้และเดินออกไปจากห้อง แต่เมื่อเอมม่าออกไปแล้ว อยู่ดีๆ กระจกบานหนึ่งในห้อง ก็ค่อยๆถูกเปิดออก ในตอนกลางคืน เอมม่าได้ไปนั่งเล่นโน้ตบุ๊กเช็คอีเมล ซึ่งเธอก็ได้เห็นว่ามีอีเมลส่งมาถามเธอว่าเธอสนใจไปออดิชั่นเป็นนักแสดงไหม เอมม่าก็ตอบอีเมลกลับไปว่าเธอสนใจและจะไปออดิชั่นแน่นอน เอมม่าได้เดินไปดูภาพนักแสดงที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอที่เธอแปะเอาไว้บนฝาผนัง แต่แล้วเอมม่าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากที่ไหนสักที่ในห้อง เอมม่าก็พยายามหาเสียงนั้นว่ามันดังมาจากที่ไหน และเอมม่าก็ได้ยินเสียงมาจากในห้องนอนของเธอ เสียงนั้นยังดังต่อเนื่องและมันก็เริ่มดังชัดมากขึ้น เอมม่ากำลังจะชะโงกหน้าไปดูแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงมันวิ่ง แล้วมันก็โผล่หน้ามาหาเธอเอมม่าก็ตกใจและรีบถอยออกมาจนมานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ เอมม่าช็อกไปสักพักและเริ่มคิดแล้วว่า ห้องห้องนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้ หลังจากนั้นเอมม่าก็ได้เอาเสื้อผ้าไปเก็บเข้าในตู้ไม้ ซึ่งเธอก็ยังคงหวาดระแวงว่าเมื่อกี้มันคือเรื่องอะไรกันแน่ ในวันต่อมาเอมม่าก็ได้ไปออดิชั่นตามนัด เมื่อเธอกลับมาถึงที่ห้องพักแม่ของเธอก็โทรมาถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อเอมม่าเดินเข้าไปในห้องนอนเธอก็ได้เห็นว่าเสื้อผ้าของเธอถูกรื้อออกมาจากตู้หมดเลย แต่ในระหว่างที่เอมม่ากำลังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอมม่าก็รู้สึกแปลกๆที่ท้ายทอยของเธอ เมื่อเธอจับจับดูเธอก็รู้สึกเหมือนเธอเป็นแผลอะไรบางอย่างเอมม่าก็เลยเดินไปส่องกระจกดูว่าเธอเป็นอะไรซึ่งเอมม่าก็คิดว่ามันอาจจะมีแมลงอะไรบางอย่างอยู่บนที่นอนและทำให้เธอเป็นแผลเอมม่าก็เลยเปิดไฟแฟลชจากมือถือส่องดูว่ามีตัวอะไรอยู่บนเตียงนอนหรือเปล่า แต่แล้วในตอนนั้นเอง เอมม่าก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เธอก็ได้ยินชัดเจนว่าที่มาของเสียงนั้นมันดังมาจากที่ตู้ไม้ เอมม่าก็พลิกเตียงนอนของเธอเก็บเสื้อผ้าทั้งหมดใส่ไว้ในตู้เหมือนเดิมแต่ในกลางดึกคืนนั้นระหว่างที่เอมม่ากำลังนอนอยู่ช่องระบายอากาศของตู้ก็ถูกเปิดออก ส่งเสียงให้เอมม่าตื่นขึ้นแล้วเอมม่าก็เงยหน้าขึ้นมาดูตู้ไม้จ้องมองมันอยู่อย่างนั้น แต่ในระหว่างนั้นเองเอมม่าก็ได้ยินเสียงที่เธอได้ยินมาตลอด เอมม่าก็พยายามหาต้นตอของเสียง แล้วก็ได้มาเห็นว่า มีตัวอะไรไม่รู้นั่งอยู่บนตู้ และเสียงที่เธอได้ยินมาตลอดก็คือเสียงนิ้วของมัน ที่กระทบลงบนตู้ไม้ เอมม่าก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องนอนและจะออกไปจากที่นี่แต่สิ่งที่เธอได้เห็นก็ต้องทำให้เธอประหลาดใจเพราะตู้ไม้อันนั้นที่อยู่ในห้องนอนของเธอ มันมาอยู่ตรงหน้าประตูและปิดทางออก แล้วในตอนนั้นเองไอ้ตัวนั้นมันก็ค่อยๆเดินออกจากห้องนอนไปอีกห้องหนึ่งสร้างความตกใจให้เอมม่าจนเธอกรีดร้องออกมาเอมม่าเริ่มสติแตกและพยายามจะเปิดประตูออกไปจากห้องนี้ให้ได้แต่พยายามยังไงก็เปิดไม่ออกเพราะมีตู้ไม้ขวางอยู่ เอมม่าก็หันไปดูว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนแล้วเธอได้ไปหยิบเอาไฟฉายมาส่องดูตามหาตัวมันแต่แล้วเสียงช่องช่องหนึ่งของตู้ไม้ก็ถูกเปิดออกอีกครั้งเอมม่าก็รอดูอย่างหวาดกลัวแต่แล้วเธอก็รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในความมืดเดินมาข้างหลังเธอเมื่อเอมม่าหันไปเธอก็ได้เจอมัน เช้าวันต่อมาเอมมาก็ได้เอาสกอตเทปมาพันไว้รอบตู้ไม้เหมือนกับตอนที่เธอได้มันมา ซึ่งตัวเอมมาก็มีรอยบาดแผลแปลกๆอยู่ตามใบหน้า เอมมาได้เอาตู้ไม้กลับไปวางทิ้งไว้ที่เดิม แล้วเอมมาก็กลับมาที่ห้องพักของเธอ แต่หลังจากนั้นเอมมาก็ล้มลงไปและเสียชีวิตไปในทันที ชายเจ้าของรถกระบะที่เอาตู้ไม้มาทิ้งในตอนแรกก็เสียชีวิตคาที่ในรถกระบะคันนั้นหลังจากที่เขาได้เอาตู้ไม้มาทิ้งไว้ แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง มาเจอตู้ไม้ที่ถูกทิ้งไว้ ซึ่งเขาก็ได้เรียกเพื่อนของเขาให้มาดูแล้วตู้ไม้ตู้นี้ก็ได้เจอกับเจ้าของใหม่ของมัน Don't Look Away สองพี่น้องซาวาน่าและจิมกำลังเถียงกันอยู่ว่าใครจะเป็นคนทำงานบ้านที่พ่อของพวกเขาได้สั่งให้ทำในระหว่างที่พ่อไม่อยู่ซาวาน่าได้บอกให้จิมไปตัดสนามหญ้าเพราะว่าเธอก็ทำงานบ้านไปหลายอย่างแล้วแต่จิมก็บอกว่าเขาออกไปตัดสนามหญ้าไม่ได้เพราะฝนกำลังจะตก ซาวาน่าก็เลยเดินไปดูที่หน้าต่างแต่เธอก็ไม่เห็นว่าฝนจะตกตรงไหน แต่แล้วซาวาน่าก็สังเกตเห็นว่ามีใครคนหนึ่งยืนอยู่ที่สนามหญ้าแต่งตัวแปลกประหลาดและเอาแต่จ้องมาที่เธอ ซึ่งนั่นก็สร้างความประหลาดใจให้กับซาวาน่าเป็นอย่างมากว่าใครมายืนอยู่ตรงนั้น ในตอนนั้นเองพ่อก็โทรมาหาซาวาน่าและบอกว่าพ่อจะกลับไปถึงที่บ้านช้าหน่อย ซาวาน่าก็ถามว่าพ่อจะกลับมาตอนไหนเพราะตอนนี้มีใครก็ไม่รู้แต่งตัวแปลกๆมายืนอยู่แถวบ้านและเอาแต่จ้องมาที่เธอ พ่อก็เริ่มสงสัยและถามซาวาน่าว่าคนที่มายืนจ้องเธอนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ซาวาน่าก็เล่าให้พ่อฟังว่าเขาใส่สูทดำขาดขาดเยินๆสวมถุงมือใส่โม่งคลุมไว้ทั้งหัวพร้อมกับพันโซ่ไว้อีกทีเห็นแค่ตรงลูกตา พ่อก็ถามว่ามันยืนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนอกจากแค่จ้องมาที่ซาวาน่าใช่ไหม ซาวาน่าก็ตอบว่าใช่พ่อก็เลยบอกให้ซาวาน่าตั้งใจฟังพ่อให้ดีและทำตามในสิ่งที่พ่อกำลังจะบอก พ่อได้เน้นย้ำว่าให้ซาวาน่ามองไปที่มันเท่านั้นห้ามมองไปทางอื่นเด็ดขาดและพ่อจะรีบกลับบ้านไปให้เร็วที่สุด ซาวาน่าก็ถามว่าทำไมพ่อถึงบอกให้เธอทำแบบนั้นและนี่มันคือเรื่องอะไรกันแน่ พ่อก็บอกว่าตอนนี้แค่ทำตามที่พ่อบอก และเมื่อพ่อกลับไปถึงบ้านพ่อจะเล่าให้ฟัง และพ่อก็สั่งให้ซาวาน่าบอกจิมให้ไปล็อกประตูบ้านไว้ด้วย แล้วพ่อก็วางสายไปปล่อยให้ซาวาน่ามึนงงว่านี่มันคือเรื่องอะไร แต่ซาวาน่าก็ทำตามที่พ่อบอกเธอจ้องมองไปที่มันอยู่อย่างนั้นแล้วเธอก็ตะโกนบอกให้จิมไปล็อกประตูบ้าน แต่จิมกลับมาหาซาวาน่า และมาพูดจายียวนกวนประสาทเธอ ซาวาน่าก็บอกให้จิมหุบปากและไปล็อกประตูบ้านตามที่เธอบอกซะ จิมก็ถามว่าทำไมซาวาน่าไม่ไปทำเองพร้อมกับเดินมาหาซาวาน่าและถามว่าเธอกำลังมองอะไรอยู่ ซาวาน่าพยายามห้ามไม่ให้จิมมาดูแต่เธอก็ห้ามไม่ทัน แล้วจิมก็ถามซาวาน่าว่า คนบ้าที่ไหนมายืนอยู่ตรงนั้น สาวนาก็ถามว่าจิมเห็นเหมือนกับที่เธอเห็นใช่ไหม จิมก็บอกว่าใช่ เขาเห็นคนแต่งตัวประหลาดประหลาดและมันก็มองมาที่เขา สาวนาก็บอกว่าจิมต้องจ้องมันอยู่อย่างนั้นห้ามมองไปที่อื่น จิมก็ถามว่านี่มันคือเรื่องอะไร สาวนาก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอได้เล่าเรื่องคนแต่งตัวประหลาดนี้ให้พ่อฟัง พ่อก็เลยสั่งให้เธอทำแบบนี้ จิมก็ยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่ สาวนาบอกให้จิมคอยดูมันไว้แล้วเดี๋ยวเธอจะลงไปล็อกประตูบ้านเอง แล้วสาวนาก็ไปปิดล็อกประตูและหน้าต่างทุกบานเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็ขึ้นมาหาจิมและถามจิมว่ามันยังอยู่ที่เดิมไหม จิมก็ตอบกลับไปว่ามันยังอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อสาวนาเดินมาดูมันกลับหายไปแล้วสาวนาก็ต่อว่าจิมว่าทำไมเขาไม่คอยดูมันไว้ตามที่เธอบอก ซึ่งจิมก็บอกว่าเขาก็ยังเห็นมันยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหนเพราะเขาก็ยังดูมันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มองไปที่อื่นเลย สาวนาก็ยิ่งงงว่าทำไมเธอถึงมองไม่เห็นมัน จิมก็เลยบอกว่าอาจเป็นเพราะสาวนาไม่ได้อยู่ดูมันตลอดเธอก็เลยไม่เห็นมันแล้วแต่ในระหว่างที่สาวนากำลังงงอยู่นั้นเธอก็หันมาเจอมันอยู่ข้างหลังเธอสาวนาก็ตกใจและพยายามเรียกจิมให้หันมาดูแต่จิมก็หันมาดูไม่ได้เพราะเขาก็ต้องดูตัวที่อยู่ตรงนั้น จิมก็ถามสาวนาว่ามีอะไรเกิดขึ้นสาวนาก็บอกว่ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วเธอก็ค่อยๆเดินอ้อมตัวไปข้างหลังมัน แต่มันก็มองตามเธอตลอด สาวนาก็พูดกับจิมว่าเธอจะลองปิดตามันดู แล้วสาวนาก็เอาสกอตเทปที่อยู่ใต้ลิ้นชักออกมาทำใจดีสู้เสือเอาสกอตเทปไปแปะตรงรูลูกตาของมัน จิมถามสาวนาว่าได้ผลไหม สาวนาก็บอกว่าเธอก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วเธอก็หันหลังและจะโทรหาพ่อมันก็เลยจับตัวเธอทันทีสาวนาก็ตกใจและกรีดร้องออกมาจิมก็รีบหันไปดูแต่เขาก็ต้องหันมามองไอ้ตัวที่อยู่ตรงสนามหญ้าซึ่งสาวนาก็โดนมันจับกดลูกตาของเธอแต่จิมก็มาช่วยสาวนาไว้ได้ทันดึงมันออกมาจากสาวนาเมื่อสาวนาเริ่มตั้งตัวได้เธอก็รีบเข้าไปช่วยจิมฟัดกับไอ้ตัวนั้น สาวนากับจิมพยายามจะดึงหน้ากากของมันออกแต่มันก็ดิ้นหลุดออกมาได้และมายืนมองพวกเขาเหมือนเดิม ในตอนนั้นเองพ่อก็มาถึงบ้านพอดีซึ่งพ่อก็ไม่เห็นว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนแต่พ่อก็พอจะเดาได้จากสายตาที่สาวนากับจิมมอง และพ่อก็เอากระจกไปไว้ตรงหน้าของมันเพื่อให้มันมองดูตัวเองซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่นานมันก็เริ่มมีอาการงุนงงแล้วก็ถูกดูดเข้าไปอยู่ในกระจก แล้วพ่อก็เอากระจกไปทุบทิ้งสาวนากับจิมก็เลยรอดปลอดภัยในที่สุด สาวนามาถามพ่อว่านี่มันคือเรื่องอะไร พ่อก็บอกว่าพ่อไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ยังไง แต่พ่อเห็นมันครั้งแรกตอนที่พ่อเจอกับแม่ของลูก หลังจากนั้นมันก็ตามพ่อกับแม่มาตลอด พอพ่อมีลูกๆก็พยายามจะไม่สนใจพวกมันแต่ตอนนี้มันกลับมาตามซาวาน่ากับจิมแทน ซึ่งทางเดียวที่จะหยุดไม่ให้มันทำอะไรเราได้ก็คือการจ้องไปที่มัน และวิธีจัดการกับมัน ก็คือการเอากระจกให้มันมองตัวเองอย่างที่พ่อทำไปเมื่อกี้นี้ แล้วจิมก็นึกขึ้นได้ว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงสนามหญ้าเขาก็เลยรีบวิ่งไปดู แต่มันกลับหายไปแล้วพ่อก็ถามว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งหรอ สวานาก็เลยบอกว่าพอจิมมามองมันด้วยเธอก็เลยไปล็อกประตูบ้านแต่พอเธอกลับมาดูอีกที มันก็มีตัวหนึ่งมาอยู่ในบ้านแล้วก็มีอีกตัวที่จิมมองอยู่ พ่อก็เลยบอกว่าเมื่อจิมมามองมันกับซาวาน่ามันก็เลยแยกเป็นสองตัวและในตอนที่ซาวาน่าไปปิดบ้านตัวนั้นก็เลยมาตามซาวาน่านั่นเอง จิมก็ถามพ่อว่าสรุปว่ามันยังเหลืออีกตัวหนึ่งอย่างนั้นเหรอแล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ภาพก็ตัดมาให้ดูรอบๆบ้านว่าไอ้ตัวนั้น มันก็ยังไม่หายไปไหน และมันยังคอยวนเวียนอยู่แถวบ้านของครอบครัวนี้ และรอเวลาที่จะมาจัดการกับพวกเขา คิดเห็นยังไงกันบ้างช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับหรือถ้าอยากพูดคุยกันแบบสดๆไปเจอกันได้ในไลฟ์ของ Enjoy Spoiler ผ่านแอปพลิเคชัน Bigo Live ในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเวลา หกโมงเย็นหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Enjoy Spoiler ด้วยนะครับสวัสดีครับ